คอนโดเนี่ยเป็นยังไง <laughs> มันลิ
ไปไหนไปไหนไปไหน พี่มาลีไม่ได้นะลูกว้าย
<laughs> มันไม่มีที่ลงลูก
หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวแล้วหนูค่อยมากินลูกโอ้
สวัสดีครับ ผม พวกเรา WhiteChocoCats
อ่า
<laughs> วันนี้ แม่ผมจะมาเชิญชวนพี่ๆน้องๆชมนี่เลยเขาไปซื้อมาให้
อ่านี่เพียบเลย
<laughs> อ่า
อู้เยอะแยะ
<laughs> มากันไหมมากันไหมไม่เปิดซองไม่มาสักตัว
อืม อันนี้เราไม่ได้เปิดร้าน pet shop อะไรนะพี่เพชร
<laughs> โอ้ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
แล้วจะบอกว่าที่เห็นทั้งหมดเนี่ย หนึ่งเดือนเท่านั้น หนึ่งเดือนเท่านั้นนี่ เดี๋ยวจะเจาะไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มว่าอันไหนยังไง
อืม อ่ะ
แล้วก็ซื้อมารีวิวด้วยแหละพวกนี้นะอ่า
ใช่ นี่เลยค่ะอย่างแรกเลยคือ Royal Canin สูตร indoor ซึ่ง
ครับผม
เราเพิ่งซื้อมารีวิวเนาะ
อ่าฟิต อันนั้น
ฟิตอ่าฟิตแล้วก็อันนี้จะเป็น
อ่าฟิต
indoor ค่ะ
indoor เนาะ
สูตรเลี้ยงในบ้าน
อ่า
อืมแล้วก็อาหารเปียก
ครับผม
ซึ่งเราไม่เคยซื้อมาเลยนะอาหารเปียกเนี่ยเนื่องจากว่า ราคามันสูง
ราคาค่อนข้างสูง
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
แต่วันนี้ก็คือเราจะลองดูนะคะ
คืออันนี้นะเดี๋ยวจะเกริ่นไว้ก่อนเพื่อนๆก็คือ โรเยลเนี่ยแพงสุดละ
ใช่
เท่าที่เราหาได้นะ
อืม
ที่ไม่ได้รวมประเภทเป็นกระป๋องนะ
อืม
ซองเนี่ยอันนี้แพง
แพงมากค่ะ
เออแต่เราเนี่ยจะเปรียบเทียบให้เห็นอ่ะยกตัวอย่างนี้นะครับ Felix
อืม
เท่าไหร่พี่เพชร Felix
สิบห้าบาท
อ่าแล้วก็มีนี่
นี่
ไล่มา Me-o Me-o
Me-o นี่ก็ราคาไม่ต่างกันเลยนะสิบห้าบาทเหมือนกัน
อ่ามีโอ อ่า Me-o นี่จะมีสองเกรดของเขาอ่ะมีสองเกรด
อืมใช่ใช่มันเป็นดีไลท์
อืม อ่า
กับ Me-o แบบธรรมดาธรรมดาอันนี้ธรรมดา
ธรรมดาอ่า อ่าธรรมดานี่คือเหมือนแบบแดงๆอ่า
ใช่เนื้อแดงๆ
เออข้างในก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบมีเนื้อมีน้ำกิวี
สิบ อ่า ดีไลท์ก็จะดีขึ้นมาหน่อย
อ่า แล้วนี่ครับพี่เพชร Nekko
อันนี้ Nekko นี่เนโกะคิทเทน
อ่า อันเนี้ย จะมาแกะให้ดูว่าราคา สิบสอง
อืม
สิบห้า มียี่สิบด้วยนะ
ยี่สิบ
แล้วก็มีสามสิบถึงสี่สิบบาทก็คือนี่
อ่า นี่เลย
โรเยล
ใช่ค่ะ
จะให้เห็นเลยว่าข้างในเป็นยังไง
หลายสูตรเลย อืม
แต่วันนี้ยังยังไม่แกะนะ วันนี้เราแค่มาโชว์ว่าหนึ่งเดือนเราซื้อของประมาณไหนอ่าโอเคอันนี้คือกลุ่มของ
<laughs> อืม
Royal Canin พี่เพชร
ใช่
ถัดมา
ก็
พูรีน่า
ใช่ค่ะ อันนี้คือเราก็เคยเหมือนกับเราเคยรีวิวไปแล้ว
อ่า
แต่ว่าอันนี้คือพี่มารีเขาชอบมาก เพราะกลิ่นหอม
อ่า
soft meat
ครับผม
soft meat นะคะ
อันนี้เคยกินไปแล้วแต่ยังไม่เคยรีวิว
อืมใช่ค่ะรีวิวแล้วค่ะ
อันนี้นะ ไม่ตอนนั้นเราไม่ได้ตัดลงพี่เพชร
เอาเหรอ
อ่าอันนี้ยังอันนี้ยังตอนนั้นถ่ายไปแต่รู้สึกว่าไม่โอเคเราเลยยังไม่ตัดลงครับอ่าแต่เคยกินไปแล้วรอบหนึ่งจริงๆอันนี้คือรสใหม่นะ
อืม อ่า รสใหม่นี่ soft ด้วย
อ่ารสใหม่รสใหม่ ครับผม
ของแซลมอน
อ่าแต่นี่
อืม หอมมาก
Party Mix นี่คือรีวิวไปแล้วไปหาดูได้
รีวิวไปแล้ วในอี
ในอี
พี สี
พี อี พีสี่อ่าแล้วก็นี่คือ
่ ค่ะ ส่วน Felix ก็ อี พี สาม นะคะข้างในเป็นยังไงก็ไปติดตามไปย้อนดูกันได้เลย
ครับผม อ่า ใช่รีวิวไว้ละ
อืม
นะแต่อาจจะไม่ได้รีวิวทุกรสชาติหรอกแต่ให้เห็นถึงข้างในก็น่าจะคล้ายๆกันนะอันนี้ของโปรดพี่มะลิ
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ อืม
นี่แล้วก็มีนี่ด้วยครับมอนชูกับมาเรีย
มองชูกับ มาเรีย
อันเนี้ยซื้อมาอย่างละซองเพราะตั้งใจมารีวิวว่า อาหารซองยี่สิบบาท
อันเท่ากันนะยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะ
อืม
ให้เห็นว่าแตกต่างกันยังไงเนี่ยอย่างนี้ Felix สิบห้ายี่สิบ
Felix สิบห้าอืม
อันนี้สามสิบถึงสี่สิบแล้วก็อย่างที่บอก
ใช่
Nekko ก็สิบห้า
Nekko สิบห้า แต่ว่ามี
อ่า
Nekko แบบโกค่ะ รุ่นใหม่
เอออันนี้อันนี้อันนี้
Nekko โก
อันนี้ก็ไม่เคยซื้อนะโกไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยซื้อเลย ยี่สิบ เท่ากัน
อ่าเราเคยใช้ตัวนี้นี่คิทเทนแล้วก็
สามอย่างนี้
Nekko ปกติอ่าโกเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเลย
อืม ใช่
อ่ะค่อยๆไล่กันมาเพชร
อืม
อ่านี่เราจบของพูริน่าแล้วนะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้มาอ่ะ Nekko เลย
Nekko ก็จะมีของเด็ก
อืม
ซึ่งเราไม่ได้เอามาให้
อันนี้เราไม่ได้ซื้อ
<laughs> พวกลูกเรานะ
อ่า
พอดีเอ่อลูกลูกไว้เมาส์ค่ะ
อ่าพี่ตา
อ่า พี่ตาเขาฝากซื้อ
อ่าพอดีเขาโทรมาแล้ว
นะ ใช่
เราอยู่ที่ร้านเปิ้ลพอดี
เปิ้ลพอดี
<laughs> ก็เลย
ก็อันนี้เลยสองแถมหนึ่ง
เอออันไหนมีของพี่ตาบ้างมีของพี่ตาบ้างไหนโชว์ซิ
มีเขาบอก ก็มีสามซองนี้ แล้วก็คิทเช่นนะคะ
อ่าสามซอง
แถวนี้ของเด็กน้อย
ครับผมอ่าเพราะว่าน้องยังประมาณ
อืม สามสามเดือนกว่า
สี่เดือน ประมาณนั้นเนาะ
อืม สามเดือนกว่า
อ่าโอเค
คิทเช่น
นะก็
นะ แล้วก็นี่
ประมาณนี้
โอ้ยลืมบอก เราต้องโชว์ลิคาลอส เอ้ยไม่ใช่โชว์ Felix ก่อนว่านี่เรามีแก้วกับชาม
อ่ะมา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 ตามมาตรงนี้ตามมาตรงนี้
<laughs> นี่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  Felix อะรอบที่แล้วที่เราไป รุ่นแรกเลยคือแก้วใบนี้
ใบนี้นะอ่าอันนี้เราได้จากมานูนใช่ไหมพี่เพชร
อืม มนูนเพชรช็อป
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกอันไหน
ใช่ใช่อันนี้แหละ
อันอันนี้มานูนก่อนอ่าแก้วแรก
อันนี้อ่ามนูนเพชรช็อป
ครับผม
นะ ซื้อครบห้าร้อยบาท
อ่า จำได้ด้วยอ่ะนี่ลืมไปแล้วนะเนี่ย
<laughs> จำได้ จำได้ซื้อครบห้าร้อยบาท
<laughs> อ่า
จะได้แนวแก้วหนึ่งใบ
ก็ดูสิว่าเราซื้อเยอะขนาดที่เราแบบเราต้องมาแอบ
อืม ใช่
หมกหมกไว้ตรงเนี้ย
นี่ แล้วก็อันนี้
อันนี้
เราก็
ที่งานใช่ไหม
ที่งาน Pet Expo ที่เราไปกันมา
เออ อ่า
นะ เขาก็แถมให้ซื้อกี่โหลก็ไม่รู้สองโหล
ก็ ขนาดก็แตกต่างกันแต่ลายคล้ายๆกัน
<laughs> ขนาดแตกต่างกันใช่ โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหพี่สนิม
โอ้โหกล้องสั่นกล้องสั่นพี่สนิมเขามาโดดคอนโดไงเราไม่ได้ห่วงคอนโดนะเพราะสลิปปี้แคทแข็งแรงอยู่แล้วแต่เรากลัวว่าของจะโค่น
ใช่ <laughs>
แล้วก็อันนี้
แล้วก็ล่าสุดเลยที่เปิ้ลเพชรช็อปเราไปมาเมื่อกี้นี้
ล่าสุดเลย วันนี้เลยนะ
ใช่ เราไปซื้อชามน่ารักมาก
อ่าอันนี้เป็นชาม
ดูสิ นี่
จริงๆอะมันเหมือนชามข้าวแมวอะพี่เพชรแต่คนเอามาใช้นี่ยี่ห้อ
มียี่ห้อด้วย โอ้นี่
Felix นี
เป็นเหล็ก่ นะ รูปน่ารักมาก
มีอะไรอย่างเงี้ยหลอกพี่เพชรได้มีอะไรอย่างเงี้ยหลอกพี่เพชรได้
ดูหน้าเหมือนกัน <laughs> จริงๆมันเป็นชามแมวนะ เหมือนชามแมวเลย <laughs>
เออ แต่จะบอกเลยนะอันเนี้ยจิ๊บจ้อยไปเลยตอนที่เราเคยทำอะไร Nekko อันนั้นโอ้โหเหมามา
โอ้โห
เยอะเลยไอ้แก้ว Nekko เราอะเนาะ
แก้วเนโกะซึ่ง
เคยมีรีวิวอยู่ลองไปหาดูแล้วกัน
นะ <laughs> ใช่ รุ่นแรกเลย
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้บอกหรือยังว่ากี่ซองนะพี่เพชร
สองโหลค่ะ
สองโหลนะ
สองโหลก็ได้หนึ่งใบ
อ่าแต่ปกติพี่เพชรจะซื้อหนึ่งเดือนเนี่ยพี่เพชรจะซื้อประมาณหนึ่งโหล
อ่า อืม
ถูกไหมครับอ่าคราวนี้พอมีชามก็
เราๆนี่แหละ นะ เหมาเลย
สอยมาสองโหลเอาเลยเพราะต้องกินอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ ต่อมาอันนี้
อ่า อันนี้ไม่ได้แถมชามนะลิคารอสเนี่ยอันนี้คือชามข้าวแมวเหรอ
<laughs> อันนี้คือมันมีลิคารอนมีของเด็กด้วยเราซื้อมาสองซองเพื่อจะให้อ่ากับลูกๆของของเปิดข้างนอกค่ะนะอย่างเช่นกะปิ
อ่า อ่า อ่า
<laughs> แล้วก็ที่เหลือแล้วก็อาจจะจะแบ่งแบ่งกันกินแหละ
อ่าใครไม่อยากกะปิเดี๋ยวใส่ภาพให้ดูเลย
อันนี้ก็ ใช่กะปิน่ารักมาก
อ่า คือมีสี่ตัวแต่ว่า มาหาเราเข้าหาเราอะตัวเดียวเออแต่ว่า
มาหาเราแค่ตัวเดียวอืมหน้าเหมือนแม่เด๊ะ
แต่ว่าเราก็แอบแอบให้ตัวอื่นก็แอบแอบมากินนะแต่ตัวนี้จับจับรูปรูปคำคำได้เนาะ
<laughs> อืม ใช่ <laughs>
อ่าแล้วก็ เอาตรงไหนเอา Me-o ก่อนดีกว่าพี่จะได้จบเปียกไป
Me-o
มีแมวต้อง
ก็นี่
Me-o
เราไป
อ่า
สอยมาเพื่อจะมาเปรียบเทียบอันนี้
พูดตรงๆนะ
อันนี้ Me-o เนี้ย
อันนี้ปกติไม่ไม่เราเราไม่ซื้อปกติเราไม่ซื้อ
ถูก เราไม่เอาเลย ใช่เราไม่ซื้อ
แต่เราจะซื้อต่อเมื่อเราเจอแมวจรแล้วส่วนใหญ่อันเนี้ยที่เซเว่นจะมีขาย
ใช่ค่ะ อืม
อย่างแมวจรที่ร้านเนี่ยมาป้วนเปี้ยน
แต่
เราก็จะซื้อ
แต่เซเว่นราคาแพงเกินนะ เอาจริงๆแล้วอะ
อื
ที่เนี่ยร้าน
ม
pet shop อะจะถูกกว่า อันนี้ซองเท่าไหร่นะสิบสามบาท
สิบสามเซเว่นไปซื้อสิบเจ็ดบาท
อ๋อ
โอ้โหแพงกว่าเยอะเลยอืม
แพงกว่า คิดว่าเซเว่นแพงเกินไปอะ
ร้านเปิ้ลเนี่ยนะถ้าซื้อหนึ่งซองเนี่ยก็ถูกกว่าที่อื่นแล้วนะแต่ถ้าซื้อยกโหลยิ่งถูก
อืม ใช่ ก็ลงมาอีก
ยิ่งถูกอ่าแต่ก็จะบอกว่า
ส่วนอันนี้
Me-o ก็มีหลายเกรด
ใช่ค่ะ
ดีไลท์นี่ก็
อันนี้ดีไลท์
ก็เทียบเท่ากับพวก Felix เลยได้เนี่ย
อ่า
Felix กับ Nekko
ใช่
นะเราเคยแกะแล้วล่ะก็คล้ายๆกัน
อืม ดีขึ้นมาหน่อยอันนี้ซองละสิบห้าบาทมั้ง สิบห้าสิบหกบาทเท่ารู้สึกจะ
อ่าสิบห้าบาทแต่เซเว่นยี่สิบเอ็ดบาทครับ
อ่าเซเว่นยี่สิบเอ็ดบาทอะค่ะ
เซเว่นยี่สิบเอ็ดบาทอ่าโอ้โห
<laughs> แพงเกิน
ใช่เออก็เพื่อนๆถ้าจะซื้ออ่ะลองสังเกตนะคำว่าดีไลท์เนี่ยก็คือจะดีหน่อย
นะ นะ ใช่ ดีไลท์ จะดีกว่าแบบปกติ
ใช่ อ่าแต่ไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่ดีหรอกตามตามราคาดีกว่า
อืม แต่คุณภาพไง
ตามราคาดีกว่าใช่
อืมคุณภาพ
อืมเนี่ยเดี๋ยวก็ติดตามแล้วกันเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยว่า สีสันเนื้อเป็นยังไงแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินใจซื้อเอาเอง
อืมใช่ใช่
เนาะ แต่โดยส่วนตัวเราเราจะไม่ได้กิน Me-o แบบปกติ
อืมใช่
นะครับ
ต่อมา อ่ะ เราข้างในก่อนนะ
ยังไง
ข้างในก่อน
อ่าหยิบมา
ลูกๆเรานี่ค่ะ ยี่ห้อ Niche Plus
นิสนะนิสนี่ไม่ได้แปลว่าต้องการนะเป็นนิดอีกแบบหนึ่ง
Niche Plus Niche ค่ะ
แปลว่าอะไรไม่รู้นิสพัดด้วยมีพัดด้วยเออ
อ่า เราไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร <laughs> นะคะโอ้ซึ่งอันนี้สองโล
สองโลนะไหนสองกิโลอืม
สองกิโลค่ะ
เป็นไก่นะ
อืม ไก่นี่ราคาอยู่ที่
โอเค
สี่ร้อยห้าสิบ
อ่าแต่เห็นหน้าเว็บเมื่อกี้
นะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
อ่า
เพื่อนๆก็เช็คราคาดีๆว่าตรงไหนถูกอันนี้เราซื้อ
ใช่ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ ร้านเปิ้ลนะอ่าแต่ว่าถ้าสะดวกอันไหนก็ซื้ออันนั้น
เปิ้ล อืม
เคยกินแล้วนะพี่เพชรอันนี้
อุ้ยนานมาก
นะเคยเคยซื้อละแต่ไม่เคยรีวิวเราเลยตั้งใจไปซื้อและรีวิวให้เห็นเขาบอกว่าเป็นสินค้าเขาเรียกอะไรนะน้องใหม่มาแรงอ่าเป็นที่นิยมมา
ไม่เคยรีวิว ใช่ ใช่ เขาเป็นอ่าใช่ ต่อมา
แล้ว
Pro Diet อันนี้เราก็ไม่เคยซื้อ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย
อ่า
หนึ่งจุดห้า กิโล ตอนนี้เขามีโปรอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
อ่า
โลครึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็โอเค
อืม
อันนี้เราตั้งใจจะให้ เอ่อ เด็กๆข้างนอก
อันนี้ข้างในเม็ดเป็นสีอะไรครับพี่เพชร
สีน้ำตาลนะ
เดี๋ยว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 ใครเนี่ยใครเนี่ย
<laughs> อันไหน อันไหน แน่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 
โอ้โหดูดูดูโดดโดดนี่ไม่ได้เกรงใจของเลยนะลูกนะอะ
<laughs> แมรี่บอกว่าเพื่อความ
นี่นี่เขาจะมา
เพื่อเพื่อนๆจะได้ดูว่าคุณภาพของคอนโดเนี่ยเป็นยังไง <laughs> มันลิ
อึบอึบอึบอายไปไหนไปไหนไปไหน พี่มาลีไม่ได้นะลูกโอ้
<laughs> มันไม่มีที่ลงลูก
ย หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวแล้วหนูค่อยมากินลูกโอ้ยนี่ขอแบบบอกเพื่อนๆก่อนว่าเราซื้ออะไรมาบ้างหนูนี่นะไม่ได้รู้จักเวล่ำเวลาเลยเนี่ยเนี่ย
<laughs> ดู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 
นี่ดูอ่ะดูดู อ่ะจะเอาอันไหนมาจะได้เอารีวิวให้ดูดิเอาดู
<laughs>
ยังจะไม่ไปอีก
ไม่เอา
นี่แกล้งแกล้งเลยแกล้ง
ลงมาเดี๋ยวนี้
ดูดิเพื่อนๆถ้างานไม่เสร็จก็โทษมาลินะเนี่ย
ลงมา ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาเดี๋ยวนี้ เร็ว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 
อืม ดูความปวดความปวด
<laughs>
อ่ะปล่อยเขามาต่อต่อ
อืม ต่อมาก็คืออันนี้ค่ะ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้ว Pro Diet
โปรไดเอท เดี๋ยวนะคือเมื่อกี้เราไม่แน่ใจนะว่าสีข้างในเป็นยังไงพี่เพชรรู้ไหม
คิดว่าสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลเขาไม่ใช่สองสีหรือแดงแดงเขียวอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
อ๋อสีน้ำตาล อ่าโอเค โดยส่วนตัวเราเราชอบที่มันเป็นสีเดียวกันคือสีน้ำตาลเนาะอืมหาทางลงไม่ได้อะดูดิ
ใช่ค่ะใช่ <laughs> คือจะลงอ่ะแต่ลงไม่ได้
นะอย่ามาเหมาอย่าอย่ามาเหมาชามแม่แล้วกันนะดูดิแม่กว่าจะได้มาเนี่ยฮะ
<laughs> อะรู้วะ
อันนี้นี่นี่อ่าหาทางลงให้
<laughs> อะ
อ่ามานี่มาเร็ว
อะ <laughs> แม่ละเบื่อหนูจริงๆเลย
อ่ะไม่ลงอ่ะต่อแม่ทำงานต่อ
<laughs> อ่า ต่อมาอ่ะยังไม่จบ <laughs> สามรอบแล้ว
ยังไม่จบ ไม่จบเพราะตัวนี้เนี่ยแหละไม่ลงสักที
<laughs> สามรอบแล้ว
เออ
<laughs> อันนี้คือเราจะเอามาให้กับแก๊งข้างนอกค่ะ
แกงข้างนอกเนาะ
แก๊งกะปิ
ครอบครัวดำกระเปอะ
อ่า ครอบครัวเปิดนะ
ในนั้นกี่ตัวหก
หกค่ะ
อืม
อืม เราไม่เคยซื้อแต่ก็จะลองดู
ครับผม
นะ เพราะว่ามันเป็นโปร
อ่า
<laughs> แล้วก็อันนี้อีกนะ
แต่อันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวนะโปรไดเอทเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนถ้ามีเวลาว่างจะจะรีวิว
อืม ใช่เพราะว่า เนื่องจากว่าไม่ทันค่ะ
สำหรับคนที่เลี้ยงแมวเยอะๆแล้วอาจจะเป็นตัวเลือกนะแล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะยังไงแต่ถ้า
อืม ใช่ อืม
ไม่ได้รีวิวก็อย่าว่ากันเนาะโอเคมาแล้วมาแล้วนี่นี่มาแล้ว
อืม <chuckles>
อ่านี่อะไร
บัส
บัส อ่า
ก็ ข้างนอกเหมือนกัน
อ่าแมวข้างนอกเหมือนกันนะ
นะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยกินจุ
เอ๊ะราคามันสูงกว่าใช่ไหม
อันนี้อันนี้หนักนะสสองโลแปดป่ะ
โอ้เกือบสามโล
อ่าสองโลแปด
เนาะอืม
แล้วก็ราคาพิเศษ
พิเศษนะนะ
สองกับสองสองร้อยยี่สิบเก้าลดจากสองเก้าเก้า
อ่า
อืม
ทั้งหมดนี้คือซื้อร้านเปิ้ล
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะ
อ่ะประมาณนี้นะพี่เพชร
โอ้หนัก <laughs>
ก็ นี่คือหนึ่งเดือนครับพี่เพชร ที่เห็นทั้งหมดเดี๋ยวให้พี่เพชรเอาโต๊ะหลบหน่อยครับผม
อืม
อ่าเนี่ยคือนะเราถ่ายให้ดูเลยนี่คือทั้งหมดนะหนึ่งเดือนอันนี้อาจจะไม่ได้รวมของพี่ตาหรอกนะเนี่ยทั้งหมดที่เรา
อืม ใช่
ไป สอยมา ให้แมว ดำรงชีพหนึ่งเดือน
<laughs>
อ่า ราคาไม่บอกนะ
อืมอาจจะเกินอาจจะเกินเดือนหน่อยเพราะว่า
อืม อืม
เราก็ ต้องให้เขากินอาหารเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้ให้กินเช้าเย็นนะ
ครับผม
อืมมันดีต่อสุขภาพเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ใช่
ช่วยเราประหยัดหน่อยนึง <laughs> ใช่ไหม <laughs> เออ
อืมก็ ก็ได้นะนิดนึงพี่เพชร
ใช่เราต้องควบคุมค่ะควบคุมเขาหน่อย
อืมครับผม ก็จะ
ประมาณนี้แหละ
ไม่เห็นหน้าพี่เพชรเลยอ่ะ
อืม
ลืมไปแล้วว่าอยู่ในโมเดลถ่ายอาหาร
<laughs> อ่ะเนาะ
อ่ะพี่เพชรเข้าเข้าเฟรมหน่อย ก็คือพวกนี้นะครับเราจะมารีวิวทีละอย่างนะแต่ว่าไม่รู้จะรีวิวอันไหนเดี๋ยวเราจะต้องเรียงก่อนเพราะว่า
อืม ใช่
น้องๆก็รอกินอยู่เดี๋ยวเราจะเรียงว่าตรงนี้จะต้องออกก่อนนะ
ใช่ <laughs>
แหม อ่านี่นี่ อ่ะนี่เห็นไหมพี่เพชรถืออะไรปากกาเนี่ยพี่พี่มะลิชอบซึ่งเราทำไว้ละคลิป
ใช่
ดี ไอ วาย ของเล่นก็ไปติดตามเอา
อืม ใช่ค่ะ
นะว่าเนี่ยแมวชอบเล่นเอาของใกล้ตัวมาเนี่ยเรามีละทำลองไปดูเนาะ
อืมใช่ใช่
โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เนี่ย
<laughs>
ไปพี่เพชร
อ่ะ
มา พี่มะลิทำงานหน่อยปิดคลิปลูก
มาลูก
เนี่ยพอบอกทำงานนะวิ่งเลยอะ
ไม่จะวิ่งเลยจะวิ่งจะวิ่ง
นิสัยไม่ดี โอเคเพื่อนๆก็ คอยติดตามที่เราจะรีวิวพวกนี้เนาะอ๋อ
อืม ใช่ค่ะ
มา ไปวันนี้
ยังไงนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืม กดติดตามเราเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดว่าเราจะรีวิวอันไหนก่อน
อ่าเนาะ
นะ
ครับผม
อืม งั้นวันนี้ก็
WhiteChocoCats ทีม
ไว้สักก็แค่ แมวจรนอนคอนโด
ไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ย